สวัสดีค่ะ ช่วงนี้สภาพอากาศของทางภาคเหนือนะคะ ก็เข้าสู่ช่วงของปลายฝนต้นหนาวแล้ว แต่ก็ยังมีพายุหลายลูกนะคะ ที่สร้างผลกระทบต่อประเทศไทย อย่างไม่กี่วันที่ผ่านมานี้ก็มีพายุที่ชื่อว่าเตี้ยนหมู่ ส่งผลให้หลายพื้นที่ของประเทศไทยได้รับความเสียหาย โดยพลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ ผู้บัญชาการทหารสูงสุด มีความห่วงใยพี่น้องประชาชน จึงได้สั่งการให้หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา และหน่วยขึ้นตรง เข้าดำเนินการช่วยเหลือราษฎรที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยอย่างเร่งด่วน ทั้งนี้พลเอกนเรนทร์สิริภูบาล ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จึงมอบหมายให้พลตรีดำรงคงเดช ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาคสาม หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วในพื้นที่ เข้าดำเนินการอย่างเร่งด่วน โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่สามสิบสาม สำนักงานพัฒนาภาคสาม จังหวัดตาก จัดชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็ว เข้าดำเนินการดังนี้ จัดกำลังพลจำนวนสองชุด พร้อมทั้งจัดรถสัมภาระสิบล้อจำนวนหนึ่งคัน รถบรรทุกขนาดเล็กจำนวนหนึ่งคัน และเรือท้องแบนจำนวนหนึ่งลำ เพื่อรับส่งผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่อำเภอสุโขทัย และรถขุดตักแขนยาวจำนวนหนึ่งคัน เพื่อช่วยกดหลักทำแนวป้องกันน้ำกัดเซาะตลิ่ง คลองสระเกต วัดสระเกตสัทธาราม ตำบลวังน้ำขาว อำเภอเมืองสุโขทัย และอำเภอบ้านด่านลานหอย จังหวัดสุโขทัย หากพี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ ต้องการความช่วยเหลือสามารถติดต่อประสานมาได้ที่ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยที่ใกล้ที่สุด ตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนี้ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งภารกิจของนักรบสีน้ำเงิน ที่ไม่ว่าคุณจะอยู่ไหน อยู่แห่งหนใด เราก็จะอยู่เคียงข้างพี่น้องประชาชน เพราะเราคือนักรบสีน้ำเงิน นักรบแห่งการพัฒนา สวัสดีค่ะ
หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่สามสามมีพื้นที่รับผิดชอบสามจังหวัดคือจังหวัดตากจังหวัดสุโขทัยและจังหวัดกำแพงเพชรขอให้กำลังพลทุกนายได้มีความพร้อมในการปฏิบัติและช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างรวดเร็วทั่วถึงเร่งด่วนตามนโยบายของท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดและท่านพลเอกนเรนทร์ สิริภูบาลผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาท่านมีความห่วงใยจึงสั่งให้หน่วยได้มีการตรวจเตรียมความพร้อมในการปฏิบัติดังกล่าว